สวัสดีครับ จะพามาชมเหรียญสะสมนะครับในอัลบั้ม ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ มีเยอะเลยครับ ตัวเหรียญอะไรดี นาคปกเนาะพระนาคปก ผมไปเจอที่สวยๆก็จะเก็บไว้นะครับ พระนาคปกก็ พระประจำคนเกิดวันเสาร์เนาะ ผมเกิดวันเสาร์ รุ่นชายแดน รุ่นชายแดนนะครับ พระนาคปก สวยๆนะครับทรงเครื่อง ข้างหลังเป็น พระธาตุเจดีย์42 ลักษณ์นะครับ พระธาตุ42 ลักษณ์ อำเภอด่านซ้ายนะครับ จังหวัดเลย ไม่แน่ใจว่าออกปีไหนครับ สวยสวยมากเลย กิ๊บเลยครับ น่าจะ1 กว่าหรือว่าหรือ0 กว่าไม่แน่ใจนะ เหรียญสวยมากเลยออกแบบมาอันนี้ด้านหลังนะครับเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง แล้วก็มีพญานาค นาคปรก รุ่นชายแดน น่าจะแจกพวก ทหารตำรวจเนาะที่สู้รบสมัยก่อนเนาะ น่าจะ1 กว่าเนาะ1 กว่า2 กว่านี่แหละครับ สมัยที่ประเทศไทยยัง มีการแบ่งแยกความคิด แตกแยกทางความคิดกันนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับเป็นพระธาตุสีสองลักษณ์พระธาตุสีสองลักษณ์นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อน ศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็มีประเพณีในการเวียนเทียนนะครับ ปกติจะเวียนทาง ซ้ายมือเราก่อนเนาะ เวียนรอบพระธาตุนะครับแต่พระธาตุสีสองลักษณ์นี่ ให้เวียนทาง ขวามือเรานะครับ ให้หันหัวใจ ฝั่งซ้ายเราเนี่ยเข้าหาพระธาตุนะครับ แล้วก็ห้าม เขาไม่นิยมคือห้ามเลยว่าให้ แต่งชุดสีแดงนะครับ ไม่ได้เลยนะครับ เขาถือกันเนาะสีแดงเป็นสีของเลือดนะครับ ของสงครามเพราะว่าพระธาตุสีสองลักษณ์นี่ก็ สร้างในสมัยนู้นนะครับอยุธยานะครับสมัยพระมหาจักรพรรดินะครับแล้วก็พระ น่าจะเป็นพระชัยเชษฐาธิราชนะครับ ของ หลวงพระบางนะครับของลาวเขานะครับ ทำสัญญาสงบศึกกัน เป็นพี่น้องกันนะครับ <coughs> เลยสร้างพระธาตุนี้เป็น ที่ลึกเป็นสัญลักษณ์นะครับหลายร้อยปีแล้วครับ อันนี้เหรียญต่อมาเป็นเหรียญ นาคปกเหมือนกัน สวยๆนะครับอันนี้ก็สวย นี่ครับ พุทโธละหังธัมโมละหังสังโฆละหัง ทำบุญครบ87ปีหลวงปู่แหวน สุจินโน ก็หลวงปู่แหวนที่อยู่เชียงใหม่นะครับหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะครับแต่ว่า สร้างเมื่อวันที่16 มิย.2519สร้างอุโบสถวัด คีรีภาวนาราม จังหวัดระยองนู่นนะครับ ข้างหลังก็มีโค้ดนะครับตัว อะ ตอกลงไปนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาน่าจะสร้างแล้วก็ มาขอความเมตตาจากหลวงปู่แหวนนะครับที่เชียงใหม่นะครับ ให้ อธิษฐานปลุกเสกให้แล้วก็เอาไปแจกงานนี้นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นครับเหรียญสวยๆนะครับ นักปก2519นู่นนะครับ เห็นไม่ใช้เลยไปเจอมาโอ้ชอบ อันนี้ แปลกไหมครับ เพื่อนเคยเจอไหมเนี่ย พระปิดตา วัดบ้านไร่มหาลาภ นครราชสีมา หลวงพ่อคูณปริสุทโธ ไม่ค่อยได้เห็นเนาะ ข้างหลังเป็นยันเต่านะครับ น่าเป็นยันเต่าเรือนพญาเต่าเรือนนะครับพ.ศ. 2536สวยๆเป็นเหรียญที่แปลกนะครับหน้าพระปิดตาปกติเราจะเห็นแต่เหรียญรูปหลวงพ่อคูณเนาะนั่งยองๆหรือว่าครึ่งองค์มั่งเต็มองค์มั่งอะไรเงี้ย แต่นี่เป็น เนี่ยครับ ไม่น่าเชื่อ ไปเจอมาก็รีบเก็บไปเลย หลังเป็นยันเต่าเรือนนะเนี่ยน่าจะใช่ นะโมพุทธายะ สวยครับ พ่อคูณก็โอ้ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะทั่วประเทศนะ ตั้งแต่บนถึงล่างนะครับเยอะมากนะครับ อันนี้หลวงพ่อเกษมนะมีหลวงพ่อเกษม2 องค์นะครับ อันนี้ ก็ทำเป็น ล็อกเก็ต สภาพสวยๆยันห้าเหมือนกันครับ หลวงพ่อยังอายุไม่มากครับดูนะครับ พ่อเกษม หน้ายังหนุ่ม ไม่ค่อยแก่มากนะครับ เราไม่ค่อยได้เจอครับเนี่ยครับ ส่วนเป็นเหรียญพวกกองพันเหรียญกองพันเหรียญอะไรต่างๆที่เล่นหากันแพงๆ ที่สันไตรลักษณ์นะครับ แต่นี่ ไปเจอมาแปลกและนี่ของหลวงพ่อเกษมอีกองค์นึงครับ อันนี้พ่อพวกให้มา สวยๆ จุฬาลงกรณ์ บรมราชาธิราช นี่ หลังเป็น ตาแผ่นดินนะครับ รุ่นบารมี81สุสานไตรลักษณ์ลำปาง พุทธศักราช2535นู่นนะครับ สวยๆ พ่อเกษมก็ปัจจุบัน สรีระสังขารท่านก็อยู่ที่สุสานไตรลักษณ์นะครับที่ลำปางนะครับ ก็ มีโอกาสก็ไปกราบไหว้กันนะครับ พ่อเกษมท่านก็มีเชื้อ เจ้านะครับเป็น เจ้าทางเหนือนะครับลำปางนะครับ หน้าลำปาง หน้าลำปางก็สืบเชื้อสายมาจากพระเจ้ากาวิละนี่แหละครับ เจ้ากาวิละเชื้อเจ็ดตนนะครับ หน้าลำปางหน้าลำพูนหน้าเชียงใหม่ แต่ท่านบวชเณรตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ไม่สึกเลย เป็นพระบริสุทธิ์นะครับ อันนี้โอ้โหอันนี้พระยอดนิยม เป็นที่สอดแสวงหาของนักเล่นนะครับ อันนี้ไม่รู้ดีหรือเปล่าไม่รู้ครับเนี่ยเพื่อนครับ หลวงพ่อพรหมนี่ปลอมเยอะๆครับ ผม ก็เก็บไว้เนาะเจอก็เก็บไว้ก็ จริงแล้วก็ไม่ได้ หลวงพ่อพรหมที่ระลึกฉลองครบรอบอายุ90ปีนะครับ หลวงพ่อพรหม เขาบอกหลวงพ่อพรหมชมแล้วก็วางนะครับ <laughs> ก็พูดกันเล่นๆนะครับสนุกสนานเพราะของเก๊เยอะๆนะเก๊เฉียบคมมากวัดช่องเคนะ อันนี้ไม่รู้เก๊หรือเปล่าไม่รู้ เพื่อนช่วยดูนะ พ่อพรหมวัดช่องแค แพงทุกรุ่นนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับไม่น่าเชื่อครับ แพงทุกรุ่น รูปถ่าย รูปหล่อ รูปหล่อปั๊มหล่อโบราณหล่อปั๊ม เหรียญ ล็อกเก็ตรูปถ่ายแพงทุกอย่างนะครับ สุดยอด ครับก็นี่ก็มีมา6เหรียญนะครับ 4อาจารย์นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ